คือมึงเดินผ่านกูแล้วเมื่อกี้นะมึงยัง
มุมย้อนแสงก็ชัด มีปราบเซียนแต่บอกเลยว่าเซียนต้าอู่ไม่ลงหรอก
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แหม แบ่งปัน ฟังตัวฟังเองไม่ได้ไงแบบชอบมาแบ่งปันคนอื่นเนี่ยเดินหนีเลยเจอผมเตะเข้าไป เฮ้ย
What the heck เฮ้ยเฮ้ย
หลวงพี่โดนจับหลวงพี่โดนจับ โอ้ เฮ้ยเอาละเอาละ
ขอให้ก่อน
โอ้เหลือหนอเหลือหนอเหลือหนอหวาเหลือหนอหวา
มาดูวันนี้ครับผมไอคิวนะวันนี้เราจะพามาดูจระเข้ ริมน้ำ นั่นมันจระเข้ใส่สูตรวะ
เอ้ย วินเซนต์ว่ะ
กอด กอดดิ
อะไรนะ
โห
ไม่เอากอดดิมันเหม็นเหม็นจระเข้
กอดกู
เฮ้ยไอวาโดนอะไรวะ
มึงโดนแบ็คลิสต์ไหนมึงโดนแบ็คลิสต์ไหน จริงอ่ะ
อ้าวทำไง เอาเงียบเลยเงียบ
โอ้ยควาย เฮียโดนแบ็คลิสต์เฉยมึงนี่มันโง่จริง
ๆก็ไปคนไป
ทำไมก็ได้ตัวแล้ว
มาด้วยกันไม่มาด้วยกัน
ๆไอ้เฮียวาโดนแบ็คลิสต์
อ้าว
อ๋อออกเกมน้องออกเกม
เฮ้ยออกเกมหนีออกเกมหนีออกเกมหนี
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ย
เทิร์นใครเนี่ย
อ๋อเฮ้ย จระเข้มาเล่นเอ็กโอ
จระเข้เลยเอ็กโอ
เออสนุกไหมครับพี่
เฮ้ยทำไมมันเลือกไม่ได้อ่ะ
พี่เร็วพี่พี่จะชนะดิพี่พี่ต้องชนะดิ
เฮ้ยโกงโกงโกง
มึงได้ยินกูปะ
วิ่งไปวิ่งไปเจอเพื่อนไว้เจอเพื่อนไว้ไปหาเพื่อนกันไปหาเพื่อนกันเจอเพื่อนกันเอ้ยเอ้ย เอ้ย
กดฉัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูเจอเพื่อน
เอ้ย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  นายเอาห่างเราไปทำไม เอาห่างขึ้นมา ไอ้ขี้ขโมย
ไม่ได้นายนายนายหัดทำเงินหาเงิน
ขี้ขโมยเอาห่างมา
หางอะไรไม่มีกิน
ไม่มีอะไรเอานี่ไงหางเนี่ยเอาหางมา
อะไร อะไรอยู่ข้างนอก
ห่างมา
หางไม่มี
ห่างมา ว่ากัดหัวเหงาไอ้อ้วนเอาหางมา
หางไม่มี
เราหายไหมไม่หาย
เอาห่างเราไปทำไม
ไม่ใครหาย
อะไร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 นี่ห่างเรา
เนี่ยเอาอันนี้
นี่ห่างเรานี่ห่างเรา
ไอ้
ไอ้
เอา
ไอ้
เรา
เอามา
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยอยู่กัน
ฮะ ฮะ
ใส่ชัวร์
ไอ้ไอ้
เอ้ยเอาเอาหางเอาหางเพื่อนเราไปไหมหาง
อ่าเอาห่างไปไหมห่างเราไปไหม
เห็นไหมหางเพื่อนเราหายน่ะ
อาหารเอาห่างเราไปไหมเนี่ยไม่มีหางเนี่ย
พี่ผมว่า
ขี้ขโมย ขี้ขโมยความคิดไม่สร้างสรรค์ขโมยของคนอื่นไม่นิสัยไม่ดี
เฮ้ยตลกอะไร
ตลกอ่ะเพื่อนเลยเนาะตลกเอาห่างมา
ไม่ให้
เอาห่างมา
ไม่
ไม่คืน
เขาไม่คืนอ่ะ
เอาหางมาเมียนเมียนงำหัว
ไม่ไม่
อ่า
ไม่ไม่คืนไม่คืน
มาเอาห่างมา เอากินแม่งเอา
พูดได้ด้วย
เอาหางเอาหางเอาหางเพื่อนเรามาไม่งั้น
เอาหางเอาหางขึ้นมา
ไม่ให้ผมไม่ให้ผมไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยพี่
เห็นเห็นไอ้กลุ่มเรือนป่ะวิ่งไปหามันวิ่งไปหามันไอ้กลุ่มเรือนอ่ะกดระเบิดใส่แม่งเลยไปไปลุลุลุ
เจอกูเจอกู
แหวนปุ๊บ ไอ้กลุ่มแตกเลย กลุ่มแตก
ไม่นี่ไอ้ดูชอบไอ้ดูชอบ
กลุ่มแตกกลุ่มแตก
โดนโดนไอ้เหี้ยโดน
วิ่งลุมวิ่งลุม
ใครไม่ใช่ไอ้ดูชอบนี่ใครไม่ใช่ไอ้ดู
โดนโดนโดนแล้วโดนโดน
เนี่ย
มันมีด้วยเหรอ
พี่พี่ใช้ปอไหมพี่
ไอ้เหี้ยเขาโดนกูแล้วกูโดนเล่นแล้ว
พี่จ๋า พี่จ๋าเงียบไหม เมื่อกี้ยังมันอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูหัวใหญ่วะหนูไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บอยหัวโตโหลหัวโตสู้ป่ะสู้ป่ะโหลโหล โหลหัวโตสู้
นี่ไอ้ ไอ้เหี้ย
อ๋อลงกับรหัสทำไมเนี่ย
ฮัลโหลทำยังไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยทำไมกูตัวอ้วนจังวะ
อ้วน
เยอะเกินเนี่ย ตัวเป็นถังแก๊ส
เผาคนยักษ์
เฮ้ยเผาคนยักษ์โหเผาคนยักษ์โหล
ใครใครมาใครมาเล่นโคตรไว้ใครใครมาปฏิซูโอโนโฟ
อยากอยากหัวใหญ่อยากหัวใหญ่ใครได้ทำมาให้ดีไอ้โหลถ่ายคลิปกันถ่ายคลิปกันเฮ้ย
ถ่ายคลิปเฉย
กูอยากหัวยายนี่ค่ะพี่น้อง
ถ่ายคลิปกันครับมาเต้น
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้พวกเผาคนยักษ์ไอ้พวกเผาคนยักษ์สู้ตัวกระจิ๋วหลิวได้หรอฮัลโหลครับ
เฮ้ย
พาอยู่ปลายเป็ดไอ้แจ๊ดนั่นน่ะ
หัวมันหนักฮัลโหลพี่หัวตัวด้วยดิ
ฮัลโหลพี่หัว
พูดดี
ผมอยากตัวใหญ่ทำไงพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แอดแอดอยากได้ไฟฉายอยากได้ไฟฉาย
ไฟฉายเลยวะ
อ้วน
เอ้าทำไมอยากอ้วนน่ะ
โอ้โห
พี่ผมอยากเป็นเป็ดยักษ์อะพี่
โอ้ยพี่พี่กระต่ายพี่เห็นพ่อผมไหมพ่อผม
กระต่ายไหน
ดำอ่ะ
หน้าหัวกระต่ายเหรอ
นี่ไง
หน้าเหมือนกระต่ายเหรอ
นี่ไงเนี่ยกระต่ายอ่ะผมมาตามหาพ่อผม
กระต่ายอะไรนี่หัวกะโหลก
แอดมินอคติกูเฮีย
ก็ผิดอ๋อพี่เป็นปลาฉลามใช่ไหม
อืมครับอ้วน
คือคือผมมาตามหาพ่อผมอ่ะพี่เห็นไหมพี่ปลาฉลาม
เออมองไม่เห็นอ่ะ
กูทีดิ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ผมมาตามหาพ่อผมเนี่ยพ่อผมเพิ่งออกมาจาก
เจอว่ะกูอยากเจอว่ะไอ้สัส
โอ๊ย
ครับ
โอ๊ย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 
มึงจะมา
อย่างจิ๋วอ่ะฮัลโหลพี่ผมอยากตัวใหญ่
กูตัวจิ๋ว
ต้องทำไงอ่ะหนูว่าต้องทำไง
โคตวยใช่ไหมน้องชื่อโคตวยใช่ไหม
ไม่กูซื้อโรตีน
น้องชื่อโคตวยเหรอมึงพูดยังไม่ซัดเลยงั้นเดี๋ยวพี่เรียกเองว่าโคตวยนะน้อง
เออชื่อ
มายืนข้องกูกลิ่นลืมเลยเนี่ยกลิ่นลืมเลยฮัลโหลมึงมึงล้างบ้างไหมนี่ฮัลโหล
ชื่อชื่อชื่อกวางติงอ่ะชื่อกวางติงอ่ะ
ลืมเลยไอ้สัตว์กลิ่นลืมเลย
อีอะอุอะอีอะ
อยากตัวใหญ่
เฮ้ยเสียงใครพูดแล้ววะอ๋ออยู่นี่
พี่พี่เปียก
ทำไมตัวเล็กอ่ะเป็นไร
พี่คือ
เป็นไรจ๊ะตัวเอง
ผมได้กลับเป็นสเปิร์มของพ่ออีกรอบตอนเนี้ย
คำพูดคำคำพูดอุบาท
มาดิ
เบคอนทำไมพวกพี่
ครับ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 น้องคนโรนัลโด
พี่ชายอยู่ดูโบ
ฮัลโหลไม่เองเองใช้ดุยชอบหรอ
ไม่เราไม่ได้ใช้เรา
โอ้ยโปตลาดล่างไปไหนก็ไปไปมึงอ่ะไป
เองใช้
เนี่ย
<laughs>
I wanna take you, I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I wanna take you out. I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I, I, I wanna take you, I wanna take you out.